ค่ะ รวมรถมือสอง jk ค่ะ แอดมินมาแนะนำรถสวยๆ สภาพดีนะคะ ให้ทุกท่านไว้ใช้งานนะคะ ท่านใดสนใจต้องติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยนะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้นะคะ ติดต่อไปดูรถด้วยตนเองนะคะ ไม่ควรโอนมัดจำเพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเองค่ะ Honda City นะคะ คันนี้เป็น Honda City โฉมแมลงสาบนะคะ ทุกท่านรถยนต์ปี ศูนย์สาม เกียร์ออโต้ มีแอร์แบ็กคู่นะคะ เล่มชุดโอนครบเลยนะคะ ภาษีพรบปี หกห้า ค่ะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เครื่องดี แอร์เย็น สีสันรอบคันพอได้นะคะ ก็ยังสวยงามอยู่นะคะ มีริ้วรอยตามอายุการใช้งานนิดๆนะคะทุกท่าน ตัวนี้นะคะเป็นตัวรองท็อปนะคะ เบาะหลังพับได้ด้วยค่ะ สภาพพร้อมใช้งานนะคะ เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้านะคะทุกท่าน แม็กก็สวยนะคะ นี่นะคะ ภายในแผงประตูเดิมๆนะคะทุกท่าน มีตัดลายไม้ด้วยนะคะ คอนโซลหน้าก็เดิมๆค่ะ แอร์แบ็คคู่นะคะ เบาะเดิมๆนะคะ คู่ตัวมาเลยนะคะ แอร์เย็นเนาะ ภาษีพรบใช้งานได้ครบเลยนะคะ เบอร์ติดต่อผู้ขายแอดมินใส่ไว้ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ คลิกรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมพร้อมกับเบอร์โทรได้เลยนะคะทุกท่าน มีเล่มเอกสารชุดโอนครบนะคะ คันนี้สภาพโดยรวมพร้อมใช้นะคะ สีแดงนะคะ ท่านใดสนใจก็ลองโทรคุยสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือว่าต้องการนัดดูรถขอพิกัดเพิ่มเติมจากเจ้าของได้โดยตรงเลยนะคะทุกท่านสำหรับคลิปนี้แอดมินขอลาไปก่อนนะคะ เรามาแนะนำไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ